มาแอบดูเด็กๆกันค่ะ ตามนกมาเลยนะคะ ดูดูดู ว่าเขาอยู่สบายกันหรือเปล่า กินข้าวอิ่มไหม ดูดูดู กินกันท้องโยเลย อันนี้ห้องนั่งเล่นของเขานะคะ ส่วนด้านนู้นน่ะ ส่วนด้านนู้นนะคะ จะเป็นห้องอาหารแล้วก็ห้องกินน้ำนะคะ ส่วนอีกฟากหนึ่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนของเขาค่ะ ตอนกลางคืนนี่นกจะให้นอนอยู่ห้องนี้เลย ห้องใหญ่ๆ มีฟางนุ่มๆ ให้เขาอยู่ เห็นไหมคะ ส่วนกลางวันเขาก็จะมาอยู่กันห้องนี้ นอนนอนนอนกำลังจะไปไหนเลย อืม เขามีโซฟาด้วย ฟางหนาๆ นกเปลี่ยนแกะ นกเปลี่ยนฟางทุกวันนะคะเนี่ย เพราะว่าตอนเย็นมันก็จะเปียก ก็เอาฟางมาใหม่ใส่ให้เขา สุขภาพเขาก็จะดี เขาให้เขากินอิ่มๆค่ะ เขาจะได้โตไวๆ นี่ค่ะ ท้องโยโย่แบบนี้เลย เห็นไหมคะ นกซูมมาใกล้ๆ เพราะว่าถ้าไปอยู่ใกล้เขามากอ่ะ เขาจะตกใจค่ะ แล้วเขาก็จะหนีเราด้วย เป็ดจะไม่เหมือนไก่อะค่ะ เห็นไหมคะ อืม เลี้ยงง่ายค่ะ กินเก่งโตไว ไข่ให้ได้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ